ไปครับพี่เล็กจักรราช มา พี่เล็กเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ <coughs> ไปดูสิมาเทียมเว้ยเฮ้ย มาเราเล่นเรือสอดไส้ดีกว่ามา ขนขึ้นครับผม นั่นก็ไป ไปครับโคน โอ้โหดันเลยครับดันเลยครับ ทิมมาสิครับทิมมาสิครับดันครับดันครับ <laughs> อ่ะป่ะมาไปเชื่อมก่อน ดันครับผม <laughs> กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปครับ หน้าขุนลงโจงนะครับ เม็ดเขาขาดอยู่ เขาอาจจะเอาเม็ดมาแทงก็ได้ท่านผู้ชมเม็ดมาแทงโคนผม เม็ดแทงโคนจริงๆด้วย หนีดิครับรออะไรล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แทงมาเว้ย แบบนั้นท่านผู้ชม ไปถอยครับ นั่นแน่ ไหนกินไปครับเบี้ย โอ้คุณหนีเว้ย โคนไปอีกตัวหนึ่ง ไปครับ ไปครับจอตูด เม็ดปลาย ไหนขึ้นไปครับ อ่ะแทงเข้าไปครับ กินเป่ากินเป่าจริงๆผมไม่กินเบี้ยคืนนะผมจะดันเบี้ยขึ้นไป อย่างนี้ท่านผู้ชม กินมาเป่ากินเป่ากินครับผม กินเป้า โอ้ไม่กินอ่ะแทงเลยนะ เมื่อกี้ก็ต้องแทงนะแล้ว ทำไร นั่นตัวนั่นเหรอ อ่ะกินเข้าไปก็ได้ครับ เขาน่าจะเอาเม็ดกินนะ หรือว่าจะกินเรือก่อนครับ กินไปเฮ้ เอาละได้เวลาละ แบบนั้นท่านผู้ชม ไปครับโดด โดดแรกโดดแรก นั่นแน่หนีสิจ๊ะ รออะไร กินหรือเปล่า เลือกเอาครับจะกินลำไหนครับมีให้เลือก2ลำ กินลำนี้แหละครับ กินเข้าไปครับผม โดนม้าต่อเป่า เม็ดเขาขาดอยู่นะครับ ดูซิว่าจะยังไง เขาอาจจะโดดม้าต่อก็ได้นะ โอ้กินก่อนเว้ยเฮ้ย กินครับ เตรียมลูกกินเรือ เราน่าจะได้เม็ดฟรีอีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่สนใจเว้ยเฮ้ย อ่ะลูกก้อนหนึ่งดอก กินครับ นะโดนละ ทิ่มลูกเข้าไปเอาโคนก้อนหนึ่งตัว กินครับผม ผมว่าเขาน่าจะ ไอ้นี่แล้วหรือเปล่าลุกเข้าไปครับ หมดอาวุธแล้วซินนะ น่าจะหมดอาวุธแล้วล่ะ กินเลยครับ ไป กินเบียร์ กินเข้าไป กินครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราต่อไปเลยนะท่านผู้ชม เปรี้ยวจี๊ดครับ เรามีโคน เขาต้องไม่ต่ออยู่แล้วนะครับประมาณนั้น ดันขึ้นไปดันขึ้นไป กินครับผม ไปครับเชื่อมไว้ เปิดมาฉันก็หม่อม ไปครับโยครับ ได้แค่นั้นแหละดันครับ ดันขึ้นไป ไปครับ ลุกเข้าไปครับ ลุกอีกหนึ่งที ย้ายเข้าไป ไปครับ ไปครับผม หนีแล้วสินะอ่ะขอฟรีสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ฟรีว่ะเดี๋ยวเขาลุกทางเราได้ อ่ะอ้อมด้านบนแล้วกัน ไปครับ เอาละฟรีละลุกเข้าไปครับ กินเข้าไป โอ้กินเลยแหละครับ กินครับผม ไปโคน ไปครับ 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 ลุกเข้าไป ไปครับผม ไปครับ เรียบร้อย โอเคขอบคุณครับ